สวัสดีครับนักศึกษาคลิปนี้นะครับผมจะใช้ในส่วนของการบรรยายในช่วงที่ผมติดภารกิจ วิชานี้ไม่ใช่วิชาปฏิบัติศาสตร์นะครับแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี 2545 ในตอนนั้นนะครับเรามีปัญหาในส่วนของการส่งกุ้งออกนะครับออกไปขายต่างประเทศ ซึ่งเราก็รู้ว่าเวลาเราส่งกุ้งออกต่างประเทศมันจะมีส่วนของตัว ระเบียบกฎข้อบังคับเยอะแยะพอสมควร เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องลองดูหรือว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ ทำในลักษณะของการค้าขาย อย่าลืมว่าการส่งสินค้าออกเราเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญ เพราะฉะนั้นประเทศคู่ค้าสิ่งที่เขาต้องการนะครับ แน่นอนเลยที่เราพยายามปรับนะครับ ตอนนี้ก็คงหลายคนคงคุ้นเคยแล้วในส่วนของที่เขาพูดของอาหารปลอดภัย Food Safety มั่นใจว่า อาหารที่เราผลิตนะครับ โดยเฉพาะส่วนของกุ้งที่เป็นสินค้าสำคัญด้านการประมงเนี่ยส่งออกไปขายต่างประเทศจะต้องมีนู่นนี่นั่นตามข้อกฎข้อบังคับแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือไม่มีส่วนของยาอันตรายตกค้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีส่วนของแรงงานอะไรทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับกฎการใช้แรงงานนู่นนี่นั่น หรือว่าการตรวจสอบย้อนกลับ traceability เพราะฉะนั้นมันก็ย้อนกลับไปตรงถึงว่ามาตรฐานฟาร์มเรามีการบริหารจัดการยังไงนะครับ แต่ว่านี้ก็คือประเด็นที่เรายังอยู่ในส่วนของการเรียนการสอนว่าด้วยเรื่องส่วนของโรคติดเชื้อจากแบคทีเรียนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโรคติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำหลายคนมีการใช้ยาสารเคมีอันตรายนะครับ แต่ตอนนี้เราก็พยายาม หาวิธีการในการป้องกันหรือว่าหาทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สารกระตุ้นภูมิที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้นักศึกษาหรือผู้สนใจหรือผู้เกี่ยวข้องมีเชื่อมโยงนะครับ แต่เหตุการณ์อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2545 ทางทบวงมหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนไปอยู่กระทรวงอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็มีการจัดตั้งห้องแลบที่ห้องปฏิบัติการนะครับ เพื่อ ออก อะไรครับตรวจสอบในส่วนของสารตกค้างในกุ้งนะครับ เพราะว่าผู้ประกอบไทยตรงนั้นนะทำให้การส่งออกเราลดน้อยลงนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ส่วนของปัญหาการส่งออกแล้วนะครับ ปัญหาอย่างที่เราปัญหาก็คือว่า เราเลี้ยงกุ้งได้ ผลผลิตลดน้อยลงนะครับ ตอนนี้ก็ตามที่เรารู้แหละ เราก็ได้อยู่ที่ได้ประมาณแค่ 200,000 ตันเองตามเป้าหมายของกรมประมงที่อยากจะได้ประมาณปีละ 400,000 ตันนะครับทำได้ทำไม่ได้ส่วนหนึ่งของโรคก็ อยากจะให้พวกเรานะครับเป็นตัวฟันเฟืองขับเคลื่อนในการที่แก้ไขปัญหา แต่ว่าการตั้งห้องแลบห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจปลายทางมันก็ไม่ใช่เป็นส่วนของการแก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ เราต้องมาวางแผนจัดการตั้งแต่ต้นเลยว่าจะ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ยังไงนะครับ แล้วก็ผลิตลูกพันธุ์ยังไงให้แข็งแรงโตไว ซึ่งบางครั้งโตไวมันก็มีทางเลือกเหมือนกันโตไว อาจจะ ทนโรคน้อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องหานักปรับปรุงพันธุ์ที่ดีนะครับ และระหว่างการเลี้ยงก็ต้องมีการให้อาหารที่ ให้มันโตเร็วนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าบางครั้งเราก็พบปัญหาเหมือนกันเวลาเราเป็นไงครับ ลดในส่วนของตัวปลาป่นลงนะโปรตีนเท่ากันก็จริงแต่ว่ากุ้งเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะก็เป็นความท้าทายนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะมาสื่อสารให้นักศึกษาเข้าใจว่าเราจะต้องนะครับติดตามแล้วก็ป้องกันเพื่อมั่นใจว่าส่วนของการผลิตสัตว์น้ำของเรา มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคไม่ใช่ปลอดภัยเฉพาะผู้บริโภค ที่ส่งออกอย่างเดียวนะครับส่วนของการบริโภคในประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับฝากให้คิดและปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้นมาตรการในการแก้ไข ของปัญหาสารตกค้างยาปฏิชีวนะในกุ้งนะครับ แน่นอนผู้ที่มีส่วนร่วมจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้การอบรมนะครับยาตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเกษตรกรรายเก่าก็อาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่รายใหม่ที่เข้ามาหรือว่ารายใหม่ที่มาทดแทนรายเก่าก็ต้องพยายามนะครับณตอนนั้นประสบการณ์ที่สร้างมาในอดีตอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน เพราะเราเจอกับปัญหาท้าทายทั้งในแง่ของ กฎระเบียบต่างๆทั้งในแง่ของต้นทุนการผลิตใช่ป่ะนะครับโรคใหม่ๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนของตัวช่วยอีกอย่างก็คือการพัฒนาสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันผมคิดว่าส่วนของตัว กุ้งทะเลเราก็ทำมาดีระดับหนึ่งนะครับมีการจัดงานวันกุ้งตามภูมิภาคต่างๆจังหวัดต่างๆทุกปีเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับส่วนของฝ่าย ธุรกิจก็ได้นำเสนอธุรกิจผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะมาตอบโจทย์แก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ และแน่นอนสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ทั้งในส่วนของ QA QC นะครับตรวจสอบคุณภาพ สิ่งที่นำมาใช้ในฟาร์มสิ่งที่ส่งออกไปนะครับและแน่นอนว่าต้องดูตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์นะครับลูกกุ้งเลยนะครับจัดระบบเพื่อการตรวจสอบฟาร์มแล้วแต่ว่าคุณใช้ระบบไหนแต่ว่าเราพยายามลิงก์ให้กับประเทศลูกค้าที่ต้องการเหมือนกันนะครับเพราะบางครั้งเราสร้างระบบเราสร้างวิธีการมาค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าก็ใช้งาน ไม่ได้ค่อยได้ผลนะครับและแน่นอนว่าควบคุม นำเข้าการจัดจำหน่ายสารปฏิชีวยา สารเคมีนะครับที่ถูกต้องตามวิธีการนะครับแล้วก็มั่นใจว่า บริหารจัดการฟาร์มที่ดีถ้ากุ้งมีปัญหาเป็นโรคเข้ามาก็ ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนที่จะนำใช้ยานะครับที่เคยบอกไปแล้วว่า โรคไม่ได้เกิดจากตัวของตัวเชื้อโรคหรือพาโทเจนอย่างเดียวนะครับมันอาจจะมีส่วนเหนี่ยวนำมาจากสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าส่วนของพันธุกรรมเพราะฉะนั้นพยายามที่จะป้องกันแก้ไขนะครับก่อนใช้ยาจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นในส่วนของปฏิบัติการในส่วนของแลบที่อยากให้พวกเราให้นักศึกษาได้เรียนรู้ก็คือ จะต้องมีการตรวจสอบซึ่งวิธีการตรวจสอบ วันก่อนได้พูดไปแล้วนะครับในส่วนของยังจำได้หรือเปล่านะครับให้ทดสอบการคุณภาพวางดิดยาซึ่งเราจะได้ทำในห้องแลบนะครับมาเรียนในส่วนของบรรยายครั้งนี้คุณก็ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าเวลาในห้องแลบเราจะให้คุณฝึกปฏิบัติว่าทดสอบเบื้องต้นว่ายาตัวไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องหาความสัมพันธ์ให้เกี่ยวข้องว่าณตอนนั้นกุ้งปลาคุณยัง กินอาหารอยู่หรือเปล่าครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เสริมในส่วนของ การวางแผนดีไซน์ การวิจัยการทดลองเผื่อเราจะได้ปรับใช้นะครับเพราะฉะนั้นตัวประเด็นที่เราศึกษาครั้งนี้ก็คือเรายกเชื้อซึ่งครั้งก่อนได้บรรยายให้พวกเราฟังแล้วก็เชื้อที่เกิดจาก Aeromonas hydrophila เป็นเชื้อพวกฉวยโอกาสในส่วนของ สัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็มีสิทธิ์ที่จะติดโรคตัวนี้นะครับต่อยาที่เป็นยาที่เราใช้กันได้บ่อยนะครับออกซิเตตราไซคลินเป็นยาพื้นฐาน3ชนิดที่เกษตรกรมักจะใช้แต่ว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่า แบคทีเรียก็มีความพัฒนาเชื้อเพื่อการดื้อยาเพราะฉะนั้นในบางพื้นที่เชื้ออาจจะมีความรุนแรงการใช้ยาตัวนี้อาจจะใช้ไม่ได้คุณก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นใช้ส่วนของตระกูลของซัลฟาหรือว่าตระกูลของ เอนโรฟอกซาซินนะครับแล้วแต่ว่าก่อนใช้ก็ลองดูว่าใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลซึ่งการใช้ผลไม่ได้ผลนะครับอาจจะมีการ สร้างเครือข่ายส่งสร้างลิงก์กับห้องแลบห้องปฏิบัติการว่าให้การตรวจสอบให้พวกเราก่อน หรือว่าจดบันทึกข้อมูลว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ หลักการก็อย่างที่บอกนะครับหลักการเหตุผลว่าทำไมต้องทดสอบนะครับเพื่อมั่นใจว่า เราใช้ยาถูกต้องไม่ใช้ยาเยอะเกินไปไม่ใช้ยาน้อยเกินไปนะครับแล้วแน่นอนว่าก่อน จับจำหน่ายก่อนที่จะจับไปจำหน่ายเนี่ยอาจจะต้องมีการสุ่มตรวจยาตกค้าง หรือมีการงดการใช้ยาก่อนนะครับวัตถุประสงค์ก็อย่างที่บอกใช้ยาให้ถูกวิธีแล้วก็อาจจะตอบโจทย์ผู้บริโภคด้วยนะครับวิธีการที่เขาทดลองก็ศึกษาณตอนนั้นนะครับก็มีการรวบรวมเชื้อจาก นะครับส่วนของตัวแบคทีเรียตัวนี้นะครับเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้ติดเชื้อเฉพาะส่วนของปลาอย่างเดียวสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกบก็มีสิทธิ์ติดด้วย นะครับก็แยกเชื้อมาบนอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับซึ่งอาหารเลี้ยงเชื้อก็อาจจะใช้ส่วนของ TSA นะครับหรือว่าอาจจะ BSI ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าคุณจะใช้ตัวไหนนะครับแต่ว่าถ้าทดสอบยานะครับเราจะใช้อาหารจำเพาะนะครับคือว่า Mueller-Hinton นะครับ broth ก็คืออาหารกึ่งแข็งกึ่งเหลว นะครับ Mueller-Hinton เป็นอาหารจำเพาะที่ใช้ในการทดสอบยานะครับทดสอบยาครับยาก็คือยาปฏิชีวนะนะครับวันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้ววันนี้เป็นการทดสอบเชิงประมาณเพราะฉะนั้นเราจะหาค่าต่ำสุดในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งจากแต่ละ standard ที่เราไปค้นไปว่า oxy เนี่ย จะต้องมีค่า มากกว่า 6 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับถ้ามากกว่าตรงนี้นะถือว่าเป็นเชื้อดื้อยานะครับ ต้องให้ใช้ให้น้อยกว่านี้ใช่ป่ะนะครับเพราะฉะนั้น MIC ค่า MIC หรือบางครั้งเรียก MIC นะครับย่อมาจาก M ก็มาจาก minimal นะครับ inhibit inhibitory นะครับยับยั้งตัว C ก็ concentration ก็คือความเข้มข้น เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือคุณเอาเชื้อนะครับซึ่งอาจจะเป็นเชื้อบริสุทธิ์หรือว่าครั้งเร่งรีบก็ไม่ใช่เชื้อบริสุทธิ์นะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการวัดค่า OD นะครับดูว่ามันความขุ่นมากน้อยขนาดไหนเป็นตัวเปรียบเทียบเพราะว่าถ้าเราใช้เชื้อน้อยเกินไปเชื้อเยอะเกินไปมันก็คือระบบการ ทดสอบเราไม่มาตรฐาน เพราะฉะนั้นเวลาคุณเตรียมนะครับสิ่งที่คุณเตรียมอย่างแรกก็คือต้องเตรียมส่วนของอาหารก่อนนะครับ broth เมื่อกี้บอกแล้วมิลเลอร์ตัน ใช้ในส่วนของ ความเข้มข้น2เท่านะครับเพราะว่าครั้งก่อนถ้าสมมติว่าโอเคเขาใช้10 กรัมต่อลิตรอะไรประมาณนี้คุณต้องเริ่มเป็น20เพราะว่าส่วนหนึ่งคุณจะต้องทำ dilution กับส่วนของตัวยานะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมต้องใช้ double solution นะครับ เมื่อเราเตรียมส่วนของอาหารเลี้ยงเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นคุณก็ต้องเตรียมสต็อกหรือว่าเตรียมส่วนของตัว เรียกอะไรตัวหัวเชื้อของตัว antibiotic นะครับจากนั้นก็ทำ dilution นะครับทำ dilution เสร็จแล้วเดี๋ยวอย่างแรกก่อนนะครับอย่างแรกก็คือคุณต้องเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อใช่ป่ะนะครับอย่างที่2เตรียมสต็อก dilution นะครับอย่างที่3ก็ทำ dilution แล้วก็อย่างที่4ก็คือใส่ส่วนของแบคทีเรียเข้าไป นะครับ แล้วก็ลักษณะการเตรียมก็ประมาณนี้นะครับมีส่วนของ control ที่เป็นบวก control ที่เป็นลบนะครับแล้วก็ทำ dilution นะครับอันนี้ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็น stock dilution 256 ทำ1ต่อ2 dilution นะครับ1ต่อ2 dilution นะครับทำยังไงเดี๋ยวส่วนของห้องแลบจะไปอีกทีนะครับก็ความเข้มข้นจะลดลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้คือเตรียมยาไปก่อนอย่างแรกใช่ป่ะสุดท้ายก็ดูดทิ้งไปในปริมาณเท่ากันนะครับจากนั้นเมื่อกี้เราบอกแล้ว dilution ยาเสร็จก็เติมเชื้อใช่ป่ะนะเติมเชื้อเท่ากันทุกกัน เราจะเติมเชื้อทุกหลอดนะครับยกเว้นหลอดที่เป็นลบนะครับอันนี้เพื่อเป็นชุดควบคุมมั่นใจว่า เวลาเราอะไรนะเตรียมเชื้อเนี่ย เวลาเราเตรียมเชื้อเนี่ยมัน <coughs> ไม่เกิดการปนเปื้อนไม่เกิดการ contaminate แล้วก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าถ้าเชื้อไม่เจริญนะครับลักษณะอาหารจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนเชื้อเจริญ control บวกนะครับอันนี้ก็คือไม่ใส่ส่วนของตัวยาที่เจือจางหรือว่าไม่เจือจางนั่นคือไม่ใส่ยาแต่เราจะใส่เชื้อนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะเชื้อเจริญความขุ่นประมาณนี้นะครับส่วนของ dilution อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเชื้อเจริญมันก็มีลักษณะขุ่นนะครับอันนี้จะมีขุ่นก็ยังเชื้ออยู่นะครับก็ถ้าเชื้อไม่เจริญก็มีลักษณะใสใกล้เคียงกับส่วนของตัวไม่ contaminate เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราบอกเลยว่าเราต้องการหาค่า ต่ำสุดในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย 8 ยับยั้งไม่ได้ 16 ยับยั้งไม่ได้นะครับ 32 ยับยั้งไม่ได้นะครับ กาทิ้งไปนะครับ ยับยั้งไม่ได้ ตัวยับยั้งได้ก็คือ 64 กับ 128 นะครับ เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียณตอนนี้ ตรงนี้เราก็อ่านได้ที่ 64 นะครับ 64 ในการที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะครับ หรือว่าจะปรับวิธีการนะครับ ปรับวิธีการมาให้ใช้ในส่วนของอันนี้เรียกว่า 96 well plate นะครับ หลุม 96 หลุมนะครับ หมดมี 96 หลุม เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ มี control บวก control ลบ แต่ว่าเวลาทำนะครับ มีหลายแถวหลายคนงงใช่ป่ะ เมื่อกี้บอกแล้วว่า control บวกก็คือใส่เชื้อ นะครับ ไม่รู้ใส่สลับกันหรือเปล่า ช่องนี้เห็นหรือเปล่านะครับ จริงๆมันด้านล่างลบจะต้องเป็นไงครับ ใสเชื้อไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ไม่รู้ใส่สลับกันงงๆท่าไหนนะครับ แล้วเวลาทำความท้าทายของการทดสอบนะครับ อาจจะใช้ยาหรือว่าใช้สมุนไพรก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือตัวยามันจะมีสีอยู่ใช่ป่ะนะ เพราะฉะนั้นสีอาจจะเป็น ค่อนข้างจะงงกับเรานิด แต่เราก็ใช้ control บวกเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็มีซ้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้3ซ้ำใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าต่ำสุดตรงนี้ทำให้เชื้อไม่เจริญก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ เช่นเดียวกับด้านบนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้วิธีการไหน วิธีการนี้ก็อาจจะประหยัดนะครับในการที่จะ อะไรนะ ประหยัดในการที่จะ ใช้อาหารนะครับ แต่ว่าบางครั้งการปนเปื้อนการ contaminate ก็อาจจะยากนิดหนึ่ง โอเคนะครับ วิธีการทดสอบยาเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะให้เรียนในส่วนของตัวเชื้อแบคทีเรียเพิ่มเติม 2 เชื้อนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Pseudomonas นะครับ ซึ่ง Pseudomonas fluorescens นะครับ ก็ตัวบ่งชี้ของสปีชีส์ก็น่าจะบอกได้ว่านะครับ มันน่าจะมีการอะไรที่เรืองแสงก็บ้างนะครับ ก่อให้เกิดโรค Pseudomonas septicemia นะครับ ก่อให้เกิดโรค Pseudomonas septicemia ก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเป็นแบคทีเรียในแหล่งน้ำจืด แล้วก็พบทั่วไปใน แหล่งน้ำนะครับ เป็น secondary infection ก็การติดเชื้อแทรกนะครับ เมื่อไหร่ที่เกิดปลาเครียดบาดเจ็บนะครับ อาหารไม่สมดุล นะครับ สูตรอาหารผิดพลาดอะไรประมาณนี้ หรืออาหารเก่าเก็บนานก็อาจจะมีผลที่ทำให้ปลาเป็นไงครับ ภูมิคุ้มกันไม่ดี เลี้ยงปลาแน่นเกินไป นะครับ อุณหภูมิน้ำน้อยนะครับ อุณหภูมิสูง หรือบางอุณหภูมิขึ้นลงอะไรประมาณนี้ นะครับ ลักษณะนะครับ ครีบหักกลตกเลือดปลาขนขาวท้องบวม ลักษณะส่วนใหญ่ก็ เหมือนคล้ายๆกับ Aeromonas hydrophila นะครับ เพราะฉะนั้นความแยกต่างค่อนข้างยาก แต่ว่าเวลาคนแยกเชื้อนะครับ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ฟลูออเรสเซนต์ก็คือ มีการเรืองแสงนะครับภายใต้ UV นะครับ โอเค มาดูลักษณะของเชื้อแบคทีเรียนิดหนึ่งแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียแกรมลบนะครับ gram negative คือแกรมลบนะครับ rod ก็คือเป็นแท่งนะครับ แท่งเห็นเป็นเส้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่คือตามที่เราย้อมแกรมมาแกรมลบสีแดงชมพูใช่ป่ะนะครับเป็นลักษณะแท่งซึ่งสั้นแท่งยาวก็แตกต่างกันไป ไซโตโครมออกซิเดสนะครับเป็นเอนไซม์ที่ ชนิดหนึ่งในการจัดแยกแบคทีเรียนะครับ บางครั้งก็เรียกสั้นๆว่าออกซิเดสนะครับก็เลยใส่ไซโตโครมไว้ในวงเล็บนะครับเป็นบวกก็ตามภาพที่เห็นด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นบวก ก็เกิดลักษณะเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงิน อันนี้จะให้ลองทำในห้องแลบเหมือนกันนะครับ แบคทีเรียเคลื่อนที่ได้นะครับ โดยใช้ polar flagella นะครับ เจริญเติบโตบนได้ทั้ง BSI และ TSA นะครับ แล้วก็ให้สารสีที่เรืองแสงฟลูออเรสเซนต์ตามภาพเมื่อกี้นะครับ อาจจะเห็นว่ามีการสร้างเมือกบนอาหารเลี้ยงเชื้อ อุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ที่ 22 ถึง 28 นะครับ นี่คือลักษณะของเชื้อแบคทีเรีย เบื้องต้นก็ดูลักษณะเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะคล้ายๆ แล้วก็ลักษณะการอาการของโรคก็อาจจะคล้ายๆกับ Aeromonas hydrophila นะครับ เป็น Pseudomonas อีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอีกสปีชีส์หนึ่งนะอันนี้เป็น Pseudomonas anguiseptica นะครับก่อให้เกิดโรค Red Spot Disease นะครับ ก็คือการตกเลือดเป็นจุดแดงๆนะครับ ลักษณะเชื้อก็คล้ายๆกับ Pseudomonas fluorescens แต่ต่างกันตรงที่นะครับไม่สามารถสร้าง เรืองแสงได้นะครับ ดูตามชื่อสปีชีส์ก็พอเดาได้ว่าเป็นเดาได้หรือเดาไม่ได้ไม่รู้นะครับ ก็เป็นกลุ่มของติดเชื้อในกลุ่มของปลาไหลปลา ไหลทั้งแถวยุโรปแถวญี่ปุ่นนะแต่ปลาไหลของบ้านเราไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องไปตรวจสอบดูนะครับ ว่ามีโรคชนิดนี้เหมือนกันนะ อาการนะครับถ้าเป็นการตกเลือดนะเป็น hemorrhagic ก็ตกเลือดนะครับ แล้วก็ septicemia ก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอันนี้จะเห็นบริเวณขากรรไกรใต้หัวด้านท้องอวัยวะภายในนะครับ การป้องกันเป็นวิธีการที่ดีที่สุด แล้วก็ควบคุมอาหารแต่ละมื้อนะครับ ยาปฏิชีวนะก็ใช้เหมือนกันกับส่วนของ Aeromonas เลยนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Pseudomonas ก็เป็น 2 ชนิดนะครับ เช่นเดียวกันว่าส่วนของแบคทีเรีย ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนโรคแทรก opportunistic เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลี้ยงปลาบริหารจัดการที่ดีนะครับ ไม่มีโรคแทรก ระวังเรื่องการขนส่งการย้ายบ่อโน่นนี่นั่นนะครับ ให้สารกระตุ้นภูมิก็ น่าจะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องโรค ถ้าเกิดว่าดูในส่วนของความ YouTube ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ได้นะครับ อันนี้ภาคทฤษฎีแต่ภาคปฏิบัติในฟาร์มในห้องแลบกับในห้องปฏิบัติการกับในส่วนของ ฟาร์มจริงๆ ในแหล่งน้ำเปิดแหล่งน้ำปิดก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ถัดไปอีกโรคหนึ่งครับ Francisella นะครับ ใครเจอบ้างเปล่าไม่แน่ใจนะครับ รักษาเจอไม่เจอสิ่งสำคัญนะครับ นอกจากดูลักษณะภายนอกแล้วคุณต้องผ่ามา นี่คือลักษณะเด่นของ การติดเชื้อ Francisella ก็คือจะเห็นว่าเป็นไงครับ มีลักษณะผิดปกติก็คือมีตุ่ม ขาวๆนะครับ ขาวๆที่กระจายอยู่ตามอวัยวะภายในนะเป็นแถบขาวๆอะไรประมาณนี้ นี่คือเป็นตัวบ่งชี้ แล้วก็อันนี้คือภาพในส่วนของตัวปลานิล นะครับที่มีส่วนก็บอกว่านะครับ head kidney ก็คือไตส่วนหน้าจะมีลักษณะใหญ่นะครับ แล้วก็ทั้งไตและ อันนี้ก็คือส่วนของม้ามนะครับ ทั้งไตและม้ามมีขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นไงครับ มีจุดขาวๆนะครับ จุดขาวๆทั้งสองอวัยวะเลยนะครับ ตามภาพที่เห็น ลักษณะ clinical sign ก็คือลักษณะอาการที่พบนะครับ clinical sign อาการที่พบข้างก่อนเขาพูดไปบ้างแล้วก็คือลำตัวเป็นไงครับซีดนะครับจุดขาวหรือว่าตุ่มขาวอะไรประมาณนี้บอกแล้วตามส่วนของตัวม้าม head kidney ก็คือไตส่วนหน้าส่วน ไตหรือบางครั้งก็เห็นบริเวณเหงือกด้วยนะครับ แล้วแน่นอนว่าปลากินอาหารน้อยลงหรือไม่กินอาหารนะครับ อันนี้ก็คือภาพอินเทอร์เน็ตที่เอามาให้ดูนะครับ แบคทีเรียกลุ่มนี้เป็นแบคทีเรียที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นแบคทีเรียแกรมลบ นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนอยู่ นะครับ แบคทีเรียโตช้าเป็นแบคทีเรียที่ติดเชื้อภายในเซลล์นะครับ ลักษณะของแบคทีเรียก็ ครับไม่เชิงแท่งไปไม่เชิงทรงกลมนะครับ ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ บางครั้งเรียกของ cocco จะว่าไอ้ cocco ก็ไม่ได้จาก bacillus ก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้ ถ้าเราย้อมแกรมนะครับ อย่าลืมแกรมลบเป็นสี แดงชมพูนะครับ คราวนี้งานวิจัยเขาบอกว่านะครับ เราก็รู้ว่าการเลี้ยงปลานิล red tilapia คือปลานิลแดงปลานิลทับทิมหรือบางคนเลี้ยงเนี่ยนะครับ มันก็มีโรคที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยก็คือโรคกลุ่มสเตปโตคอคคัสนะครับ จริงๆสเตปโตคอคคัสเป็นแบคทีเรียแกรมบวกนะครับ แต่พบบ่อยในกลุ่มของปลานิลนะ เขาบอกว่า โรคปลานิลที่ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อสเตปเนี่ย แล้วก็ยังติดเชื้อในส่วนของตัว Francisella อย่างเรื้อรังนะครับ จะเป็นปลาที่เป็นไงครับ ตายมากกว่า ที่ไม่ติดเชื้อในส่วนของตัว Francisella เพราะฉะนั้นในส่วนของงานทดลองที่เขาทดลอง นะครับ อันนี้ก็คือด้านแกน Y ก็คืออัตรารอดหลังจากที่มีการให้ challenge คือให้สัมผัสกับส่วนของตัวสเตปโตคอคคัสนะครับ ในส่วนของแน่นอนเวลาคุณทำทดลองคุณจะต้องมีส่วนของตัวที่เป็น control นะครับ control ก็คือส่วนของปลานะครับ ซึ่งเลี้ยงมาแล้วก็ไม่มีการติดเชื้อในส่วนของตัว อันนั้นไม่มีการติดเชื้อในส่วนของตัว อ๋อมีการติดเชื้อและไม่ติดเชื้อนะครับ แต่ว่าไม่ได้ฉีดเชื้อส่วนของตัวสเตปโตคอคคัสเข้าไปนะครับ ก็อัตราการตายไม่มีนะครับ มั่นใจว่าปลานั้นแข็งแรง แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณได้การฉีดเชื้อหรือว่าสัมผัสเชื้อของสเตปโตคอคคัสจะเห็นว่าปลาซึ่งเป็นไงครับ มีการติดเชื้อของ Francisella เนี่ยจะมีอัตราการรอดตายน้อยกว่า ปลาซึ่ง ไม่ติดเชื้อ Francisella เพราะฉะนั้นจริงๆโรคที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะมาเรียนโรคไหนๆเวลาอยู่ในฟาร์มจริงๆมันก็ไม่มีโรคเดียวนะครับหรือว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับคำพูดที่ว่าโรครุมเร้าหลายตัวหลายสิ่งอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปมองออกว่าไปมองวิเคราะห์ออกมาว่าจริงๆมันสาเหตุมาจากอะไรนะครับเพื่อหาแนวทางในการแก้ไข วิธีการ treat นะครับการ treat ก็คือการรักษาแล้วนะครับ difficult to treat นะครับ เมื่อเป็นไงครับเมื่อเกิดโรคแล้วโอกาสที่จะรักษาได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแนะนำให้ใช้ส่วนของตัวยาที่ approved by FDA ก็คือองค์การอาหารและยานะครับก็แนะนำตัวส่วนของ Florfenicol Oxytetracycline แล้วก็กลุ่มของตัวซัลฟาร่วมกับ Ometaprim นะครับหรือเรียกชื่อการค้าว่า Romet 30 นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกป้องกันดีกว่าแก้นะครับ เอาเคสมาให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าโรคมันรุมเร้าหลายสิ่งอย่างแต่ว่าโรคหลักๆสำหรับกลุ่มของปลาดุกก็ทบทวนครั้งที่แล้วที่พูดไปก็คือนะครับโรคโคนขี้หูบวมท้องบวมนะแผลตามลำตัวเนี่ยนะครับอันนี้ไม่โคนขี้หูบวมแล้วโคนขี้หูเน่าแล้วนะครับเน่าเพราะอะไรครับเห็นอยู่แล้วใช่ป่ะนะครับสภาพน้ำอันนี้คงไม่น่าจะเหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์น้ำเพราะฉะนั้น เราก็ต้องบริหารจัดการคุณภาพน้ำให้ดีนะครับ อย่ามองข้ามนะครับอันนี้จากภาพที่เห็นนะครับก็เป็นปลาในเลี้ยงบ่อขนาดประมาณ450ตารางเมตรนะครับปล่อยปลา 20,000 ตัวเพราะฉะนั้นปลาดุกค่อนข้างจะปล่อยกันเยอะนะครับน้ำเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ74ให้อาหารนู่นนี่นั่น นะครับปลายังกินอาหารปกติแต่ว่าคุณภาพน้ำไม่แย่แล้วนะครับอันนี้อาจจะ มีการบูมของแพลงก์ตอนขึ้นมาเพราะฉะนั้นบริหารจัดการให้ดีนะครับการบูมของแพลงก์ตอนลักษณะประมาณนี้ก็ทำให้เป็นไงครับ ออกซิเจนไม่เพียงพอในช่วงกลางคืนนะครับแม้ว่าส่วนของปลาดุกเองจะมีอวัยวะช่วยหายใจนะครับแต่ว่าก็อย่าโหดกับ ส่วนของตัวปลามากมายนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเมื่อกี้บอกแล้วคุณภาพน้ำเป็นหลักนะครับน้ำค่อนข้างขุ่นมากนะครับพยายามถ่ายน้ำทุกวันแต่บางครั้งไม่มีน้ำเปลี่ยนถ่ายนะคุณบอกทฤษฎีมีปัญหาก็เปลี่ยนถ่ายน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำแต่มันก็ในบางพื้นที่ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายนะครับ แล้วก็อาจจะต้องอาหารที่ให้นะอันนี้ก็มีการให้ส่วนของยาผสมอาหารไปแล้วนะครับ สุดท้ายในการทบทวนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้ฝึกปฏิบัติจริงนะครับส่วนของสัปดาห์นี้คุณก็อาจจะต้องทำแลบปาสิตต่อไปนะครับแต่ว่าเมื่อถึงส่วนของตัว ทดสอบเบื้องต้นส่วนของตัวยานะครับ2ระบบทั้งยาครั้งที่แล้วทดสอบเชิงคุณภาพฉบับครั้งนี้ก็ทดสอบเชิงปริมาณส่วนของหลักการวิธีการพัฒนาวัคซีนปลาวัคซีนสัตว์น้ำเนี่ยผมขอ ยกยอดไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปสืบค้นเพิ่มเติมนะครับ กิจกรรมเพิ่มเติมสำหรับการเรียนรู้สำหรับคลิปนี้ก็คือให้ดูลิงก์ นี้ที่ให้ไปนะครับอันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของ Aquabeat นะครับที่ จัดกิจกรรมดีๆนะครับก็ให้ส่วนของนักวิชาการมาเล่าสู่กันฟังในส่วนของ Francisella ซึ่งเขาบอกให้ชื่อว่าโรคร้ายที่ถูกลืมเพราะอาจจะว่า ไม่ได้เกิดบ่อยนะบางเคสเกิดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ เจอโรค Francisella นะครับก็ บอกกล่าวกันมาทักทายกันมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เดี๋ยวผมจะให้นักศึกษาติดต่อถาม พี่ๆดูนะครับเพราะว่าเราก็มีกิจกรรมเครือข่ายว่าให้คุณได้ รู้กับพี่ที่เขาทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้เลี้ยงเองผู้ขายสารเคมีสารควบคุมภูมินะครับว่าเขาเจอลูกค้าที่มีปัญหาประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็แก้ไขแก้ไม่ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเจอบ่อยขนาดไหนเจอตรงไหนยังไงนะครับอะไรที่เป็นสัญญาณที่เขาบอกนะครับเพื่อจะได้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่านะครับเป็นการอะไร upskill reskill ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ หาแนวทางร่วมกันในการที่จะทำให้การเลี้ยงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเรานะครับเป็นไปอย่างยั่งยืนและก็ถูกวิธีการนะครับเลี้ยงอย่างเหมาะสม ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับนอกจากที่เรียนในชั้นเรียนแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นส่วนของ YouTube ไปนะครับขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ